ยังสะอื้นอยู่เลย
น้ำตายังไม่แห้งเลยค่ะ
งดงามนะ
ใช่ น่ารักมากๆเลย
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่วัยรุ่นนี่มันดีจริงๆ
เศร้าเศร้ามีแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับแบบว่าครอบครัวด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เรื่องราวความรัก
ซึ่งค่ะนี่เป็นคนอินเรื่องครอบครัวมากๆด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบร้องไห้ง่ายแล้วก็เซมไปน่ารักมากเลยค่ะ
葵さん聞いてほしいことがあるんだ。
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเป็นแฟนคลับเรื่องนี้มาตั้งแต่มังงะต้นฉบับอยู่แล้ว
สำหรับเราดูแล้วคิดถึงสมัยเรียนม.ปลายเพราะว่าเป็นเหมือนแบบเรื่องที่ดูแล้วพาเรา flashback กลับไปตอนเรียนแบบความรัก puppy love การทำกิจกรรมต่างๆ
อาจจะเป็นแบบว่าช่วงวัยแบบว่าช่วงแบบมัธยมปลาย
ช่วงวัยรุ่นแบบพวกเรา
ใช่มันเป็นช่วงมัธยมปลายที่ทุกคนอาจจะต้องเริ่มคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราชอบอะไรอะไรอย่างนี้มันอาจจะเป็นการค้นหาของแบบตัวเองแล้วก็แบบว่าเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่าง
มี moment ที่แบบว่าเอ้ยเราแบบไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้ย้อนถึงช่วงเวลานั้นที่แบบว่าเราอยากเป็นคนสำคัญของใครสักคนหนึ่ง
こっちの好きも大切にできたらな。
俺は俺でちゃんと幸せになるし、お前もそうしろよ。
ภาพแอนิเมชันที่ดีอีกเรื่องนึงไม่ควรพลาดเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของความรักแบบฉันรักรุ่นพี่ฉันแอบชอบแต่มันมีเรื่องของการรักครอบครัวแล้วก็รักแล้วก็ยอมรับในตัวเองด้วย
เป็นเรื่องราวที่แบบว่าต่อเนื่องมาแบบดีมากๆสำหรับใครที่เคยอ่านหรือแบบเคยดูที่เป็นแบบซีรีส์มาก่อนแนะนำมากๆว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
รุ่นพี่สุดสวยคนนี้เป็นผู้ชายวันนี้ในโรงภาพยนตร์